เจ็ดอุปสรรคที่คุณต้องเอาชนะ ถ้าต้องการให้ฝันคุณเป็นจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่มากก็น้อย คุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรค หนทางเดียวที่คุณจะไม่เจออุปสรรคอะไรเลย ก็คือคุณต้องตายไปจากโลกนี้ ดังนั้นหากคุณมีความฝัน และต้องการให้ความฝันของคุณเนี่ยเป็นจริง คุณไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากการที่คุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
สมรภูมิแห่งการทำความฝันให้เป็นจริง ที่จะพาคุณออกจากจุดปัจจุบันไปสู่จุดที่คุณต้องการ มีผลลัพธ์สองผลลัพธ์ที่รอคุณอยู่ นั่นคือคุณเป็นผู้ชนะ หรือเป็นผู้แพ้ แน่นอนคุณต้องการเป็นผู้ชนะ เมื่อพูดถึงอุปสรรคที่ขวางกั้นคุณไปสู่ความสำเร็จนั้น มันย่อมจะเกิดขึ้นจาก ทั้งสิ่งต่างๆภายนอกตัวคุณ และสิ่งต่างๆจากภายในตัวคุณเอง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะฮะ แต่คุณสามารถเฝ้าติดตามและปรับโลกภายในของคุณเนี่ยให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยภายนอก และอุปสรรคที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ แน่นอนมันต้องเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากภายในตัวคุณเอง ที่ขัดขวางไม่ให้คุณเอาชนะสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก และอุปสรรคจากภายในที่ผมกำลังพูดถึงนี้ มีด้วยกัน เจ็ด อุปสรรคครับ เอาละหากคุณพร้อมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย อุปสรรคที่หนึ่ง คุณมีความฝัน แต่ความหวังในฝันนั้นมันน้อยไปหน่อย หลายคนเนี่ยมองโลกในแง่ดี แต่เขาและเธอเหล่านั้นกลับไม่มีความหวัง หรือมีความหวังเพียงลมๆแรงๆ หรือพูดง่ายๆ คือไม่เชื่อในสิ่งที่ตนเองหวัง หรือสิ่งที่ตนเองฝัน มันจึงยากที่จะเป็นจริง เมื่อมีความหวังต่ำ หรือไม่เชื่อในความหวังนั้น การตัดสินใจที่จะทำย่อมไม่เกิด เมื่อไม่ตัดสินใจที่จะทำย่อมไม่มีผลลัพธ์ใดๆเกิดขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ตกม้าตายตั้งแต่คิด การมีความฝันมีสภาพคล้ายๆกับยานพาหนะที่จะพาคนคนหนึ่งเนี่ยไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ แต่ความหวังมีสภาพเหมือนเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนยานพาหนะคันนั้นไปสู่เป้าหมายหรือการบรรลุฝัน ถ้าพลังงานในการขับเคลื่อนต่ำ ความฝันหรือว่ารถยนต์ก็จะเคลื่อนที่ช้า หรืออาจจะหยุดระหว่างกลางทาง หรือแม้กระทั่งเลี้ยวหันหลังกลับ ดังนั้นเมื่อใดที่คุณมีความหวัง ในระดับต่ำ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อยกระดับความหวังนี้ด้วยความมุ่งมั่นในเป้าหมายสำคัญของคุณ และคิดหาวิธีที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หากคุณต้องการบรรลุอนาคตที่คุณปรารถนา คุณต้องเอาชนะความหวังในระดับต่ำๆเหล่านี้ วิธีที่จะยกระดับความหวังให้สูงขึ้น ก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและการกระทำที่ดีกว่า เพื่อไปสู่จุดที่คุณต้องการ อุปสรรคที่สองนะฮะ คุณถูกหลอกหลอนด้วยภาพในอดีต ดอกเตอร์ปีเตอร์เรวีน ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังเกี่ยวกับการรักษาการบาดเจ็บทางจิตใจ ได้กล่าวไว้ว่า การบาดเจ็บหรือว่าแผลทางจิตใจเนี้ย ก็คือ ความรู้สึกเจ็บปวดที่เราเก็บมันไว้ในจิตใจเรา วิธีที่คุณมองอดีตของคุณ ก็จะกำหนดอนาคตของคุณ หากคุณมองอดีตในมุมมองลบๆนะฮะ เป้าหมายของคุณก็จะขึ้นอยู่กับอดีตที่ลบๆโดยอัตโนมัติ และคุณจะตอบสนองแบบลบๆต่ออดีตเหล่านั้น คุณจะหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายระยะสั้น ซึ่งจะช่วยให้คุณหลีกหนีจากความเจ็บปวดที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนการที่เคยเกิดขึ้นในอดีต นั่นก็คือคุณตกเป็นเหยื่อของอดีตลบๆนั่นเอง วิธีแก้ไขอุปสรรคของการตกเป็นเหยื่อจากอดีตของคุณก็คือ คุณต้องเปลี่ยนความหมายของอดีตเหล่านั้นด้วยการย้อนกลับไปสู่อดีต แล้วพูดคุยกับตัวคุณเองในอดีตนั้น อย่างมีสติเพื่อทำความเข้าใจและทำลายอิทธิพลของมันที่มีต่อการตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดๆในปัจจุบัน ดอกเตอร์เบนจามิน ฮาร์ดี นักจิตวิทยาการองค์กรและนักเขียนหนังสือ bestseller ทางด้านจิตวิทยา กล่าวว่าสุขภาพทางอารมณ์ที่ดีจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีอดีตที่สดใส และอนาคตที่น่าตื่นเต้น อดีตเป็นเพียงความหมายเท่านั้น เรื่องราวที่คุณสร้างขึ้นเกี่ยวกับอดีตจะกำหนดว่าอดีตจะส่งผลต่อปัจจุบันและอนาคตของคุณอย่างไร ดังนั้นหากคุณต้องการให้อนาคตของคุณเนี่ยยิ่งใหญ่และดีขึ้น ให้มองอดีตของคุณใหม่ คุณสามารถปรับกรอบและปรับเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตของคุณได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทำได้โดยการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในอดีตอย่างจริงจังและมองมันด้วยความขอบคุณและชื่นชมคุณไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่คุณคือวิธีการที่คุณตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทุกคนบนโลกใบนี้ต้องประสบกับความเจ็บปวดทางอารมณ์มากมายหากคุณหลีกเลี่ยงกับการทำความเข้าใจกับพวกมันและพยายามระงับอารมณ์เหล่านี้มันก็จะไม่หายไปไหนแต่มันจะโผล่มากวนใจคุณอยู่ตลอดเวลาใช้ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของคุณเป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้จากชีวิตและมุ่งมั่นกับสิ่งที่มีความหมายหากไม่ทำเช่นนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้อนาคตของคุณเนี่ยสดใสได้และหากคุณไม่สามารถทำให้อนาคตสดใสได้คุณก็จะไม่มั่นใจในอนาคตอุปสรรคที่สามนะฮะคุณพาตัวคุณไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เกื้อกูลต่อการพาคุณไปสู่ความฝันหรือว่าเป้าหมายของคุณหากคนรอบตัวของคุณเนี่ยไม่ถือสาเลยที่คุณเป็นคนขี้แพ้คุณก็อาจจะเฉยเฉยไม่รู้ทุกข์ร้อนแล้วก็ยังทำตัวเป็นคนที่ขี้แพ้ต่อไปแต่ถ้าหากคนรอบตัวคุณเนี่ยทนไม่ได้ที่เห็นคุณเป็นคนขี้แพ้จึงพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะนักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์พิกมาเลียนปรากฏการณ์พิกมาเลียนเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานะฮะที่ความคาดหวังสูงจะนำไปสู่ผลงานที่ดีขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งและความคาดหวังต่ำเนี่ยจะนำไปสู่ผลงานที่แย่ลงนอกจากนั้นนะครับในหนังสือ Invisible Influence ของดอกเตอร์โจฮาเบอร์เกอร์ได้กล่าวไว้ว่าเช่นเดียวกับอะตอมที่สะท้อนกันปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของเราก็หล่อหลอมให้เราเป็นใครและเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลามีคำกล่าวว่าในอีกห้าปีข้างหน้าชีวิตคุณจะยังคงเป็นคนเดิมเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือเปลี่ยนแปลงไปก็ขึ้นอยู่กับผู้คนที่คุณพบและหนังสือที่คุณอ่านหากคุณต้องการบรรลุอนาคตที่คุณต้องการคุณจะต้องเอาชนะอุปสรรคของสภาพแวดล้อมของคุณการที่คุณได้รับอินพุตที่ดีผลลัพธ์ชีวิตย่อมจะดีอย่างแน่นอนดังนั้นเปิดใจรับวิธีคิดการกระทำการมองเห็นและการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอจงตระหนักรู้ว่า สภาพแวดล้อมจะหล่อหลอมคุณ ดังนั้นปรับมันให้เอื้อต่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการ หากคุณต้องการเป็นผู้ประกอบการ จงโอบล้อมตัวเองด้วยผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ หากคุณต้องการร่ำรวย จงไปที่ที่ความมั่งคั่งเป็นเรื่องปกติ หากคุณต้องการมีรูปร่างที่ดี จงคบหาสมาคมกับคนที่รูปร่างดี ปรับสภาพแวดล้อมของคุณให้ดึงดูดคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการ อุปสรรคที่สี่นะฮะคุณตัดขาดจากตัวตนในอนาคตของคุณ ในหนังสือ Be Your Future Self Now ของดอกเตอร์เบนจามิน ฮาร์ดี เขาได้กล่าวว่าขั้นตอนแรกในการตัดสินใจในเรื่องของอนาคต ก็คือการเชื่อมโยงตัวคุณในปัจจุบันกับตัวตนของคุณในอนาคต การเชื่อมโยงเริ่มต้นโดยการรักและเห็นอกเห็นใจตัวตนในอนาคตของคุณ เช่นเดียวกับการที่คุณเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นี่คือการเชื่อมโยงตัวตนของคุณในอนาคต การกระทำของคุณในปัจจุบันจะส่งผลต่อพวกเขา ซึ่งก็คือตัวคุณในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นหากคุณไม่รักและเห็นอกเห็นใจเขา และไม่เชื่อมโยงกับเขา คุณก็อาจจะทำสิ่งใดๆที่เป็นการทำร้ายตัวคุณในอนาคตได้ ยิ่งคุณตระหนักรู้ถึงตัวตนในอนาคตของคุณ ในฐานะคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งใช้เวลาไตร่ตรองการตัดสินใจของคุณมากขึ้นเท่านั้น การทำเช่นนี้จะนำไปสู่การกระทำที่ดีขึ้นและรอบคอบมากขึ้น ทำไมนะหรือ เมื่อคุณห่วงใยใครสักคนจริงๆ คุณจะไม่รังเกียจที่จะเสียสละเวลา พลังงาน และทรัพยากรของคุณ เพื่อพวกเขา คุณจะยินดีลงทุนในความสัมพันธ์นั้น ก็เหมือนกับตัวตนในอนาคตของคุณเช่นกัน คุณต้องเชื่อมโยงกับตัวตนในอนาคตของคุณ ผ่านความเห็นอกเห็นใจ ยอมรับว่าทุกสิ่งที่คุณทำเป็นค่าใช้จ่าย หรือการลงทุนในตัวตนเหล่านั้น หากคุณหมกมุ่นอยู่กับความพยายาม ระยะสั้น แต่ไม่สนใจเป้าหมายระยะยาว ตัวตนในอนาคตของคุณจะถูกบังคับให้ชดใช้หนี้ที่คุณสะสมไว้ สิ่งนี้จำกัดวิสัยทัศน์ระยะยาวของคุณ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมหลายๆคนจึงไม่สามารถจินตนาการถึงอนาคตของตัวเอง ได้เกินไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ หรือไม่กี่เดือน เพราะพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับความพยายามในระยะสั้นมากเกินไป เพื่อป้องกันและลดผลกระทบในเรื่องนี้ ให้คุณทุ่มเทตัวเองให้กับเป้าหมายระยะยาว ยิ่งคุณลงทุนกับเป้าหมายระยะยาว หรือเชื่อมโยงกับตัวคุณในอนาคตมากเท่าไหร่ วิสัยทัศน์ของคุณก็ยิ่งจะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งวิสัยทัศน์ของคุณชัดเจน และมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ กระบวนการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น ก็จะชัดเจนมากขึ้น อุปสรรคที่ห้า คุณตกอยู่ในชีวิตแบบหนูปั่นจักรที่ทำแต่สิ่งเร่งด่วน แต่ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิต คุณเคยเห็นหนูปั่นจักรไหม มันดูเหมือนใช้พลังงานมากมายในการปั่นจักร แต่ไม่ว่ามันจะใช้พลังงานมากมายแค่ไหน มันก็จะยังคงอยู่ในจักรนั้น คนบางคนก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์หนูปั่นจักร ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย ดูเหมือนจะมีความก้าวหน้า แต่ยังคงรู้สึกว่าชีวิตไม่ถูกเติมเต็ม เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง วิธีเดียวที่จะพาคุณออกจากการแข่งขันแบบหนูปั่นจักรได้ก็คือ การค้นหาว่าสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณคืออะไร ต่อจากนั้นเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับสิ่งที่สำคัญของตนเอง แล้วเดินหน้าไปสู่อนาคตที่เป็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณ คนที่ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแบบหนูปั่นจักร ก็คือคนที่ให้ความสำคัญกับงานสำคัญ หรือสิ่งที่เป็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตเป็นอันดับแรก อุปสรรคที่หกนะฮะ ความกลัวในการลงสนาม ยิ่งคุณลงสนามช้า คุณก็ยิ่งล่าช้าในการเรียนรู้ในสิ่งจำเป็นของคุณ เวลานักกีฬาเนี่ยจะฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็ต้องลงไปฝึกซ้อมในสนามแข่ง ไม่มีนักกีฬาคนไหนนะฮะที่ฝึกฝนที่ข้างสนาม การไม่ลงสนามถือเป็นความล้มเหลวโดยปริยาย ดังนั้นคุณต้องเอาชนะความกลัวในการลงสนาม เจฟ เบซอสนะฮะลาออกจากงานประจำที่ Wall Street ซึ่งมีรายได้ดีสุดๆนะฮะเพื่อไปประกอบอาชีพขายหนังสือหรือ Amazon ของเขานั่นเอง เจฟกล่าวว่าผมไม่อยากเสียใจที่จะพลาดโอกาสนี้ ผมรู้ดีว่าผมมีความคิดนี้ และถ้าไม่พยายาม ผมจะต้องเสียใจที่ไม่เคยพยายาม ความเจ็บปวดจากความเสียใจที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำนั้น มันหนักหนาสาหัสกว่าความเจ็บปวดที่ได้ลงมือทำแต่ล้มเหลว และอุปสรรคอันดับที่เจ็ดนะฮะก็คือตัวความสำเร็จเองนี่แหละที่เป็นอุปสรรค ตัวความสำเร็จเองเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ที่คุกคามอนาคตที่คุณปรารถนา บิกกี้ สมอล ศิลปินฮิปฮอปผู้ล่วงลับ เคยกล่าวไว้ว่า เงินมากขึ้นปัญหาก็มากขึ้นจริงๆแล้วเขาอาจต้องการพูดว่าความสำเร็จมากขึ้นความซับซ้อนมากขึ้นแต่คงจะไม่เท่เท่าเมื่อพูดในจังหวะฮิปฮอปสาระสำคัญก็คือเมื่อคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณจะต้องเผชิญกับความซับซ้อนมากขึ้นที่จะคุกคามอนาคตที่คุณปรารถนาสิ่งเดียวที่คุณต้อง Focus ก็คือการฝึกฝนฝีมือของคุณเมื่อคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นโอกาสต่างๆที่คุณไม่เคยได้รับก็จะเข้ามาหาคุณคุณต้องคิดถึงการจัดการเงินเวลาความสัมพันธ์ที่สำคัญของคุณและอื่นๆทุกการตัดสินใจของคุณส่งผลกระทบต่อผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆโดยพื้นฐานแล้วความสำเร็จในระหว่างทางจะทำให้คุณหลงไหลหรือหลงระเริงกับมันจนทำให้สมาธิของคุณเนี่ยการมองภาพรวมของคุณในระยะยาวเนี่ยน้อยลงเป้าหมายเดียวที่คุณตั้งไว้ในตอนแรกเมื่อไม่มีอะไรต้องกังวลกลับกลายเป็นเรื่องสับสนและเสียสมาธิคุณต้องชัดเจนกับอนาคตที่คุณปรารถนาอยู่เสมอในแต่ละขั้นตอนของความสำเร็จแน่นอนคุณสามารถเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณได้แต่จงชัดเจนเสมอว่าอะไรคือสิ่งสำคัญและมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเอาละครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิตวิธีเดียวที่จะทำให้เวลาของคุณบนโลกใบนี้คุ้มค่าคือการเอาชนะอุปสรรคพวกนี้โดยเฉพาะการเอาชนะเจ็ดอุปสรรคภายในจิตใจที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอาละครับ Podcast นี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะครับก่อนจบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง